สวัสดีค่ะ พี่น้องทั่วโลกทั่วไทย ชาวยูทูบทุกคนเด้อ สวัสดีพี่ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house in the thank you. ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณทั่วโลกทั่วไทยมื้อนี้ไฟดับป้าเดือนก็ขึ้นไลฟ์บ่โดนดอกพี่น้องไฟดับมื้อนี้จัก20นาทีคันบ่ได้หลายก็15นาทีเนาะพี่น้อง15 16นาทีไฟดับค่ะเขาว่าฮอดพุ่นฮอด6โมงพุ่นจั่งค่อยสินั่นสวัสดีค่ะมาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะขอบคุณ1ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ1ล้านดวงใจ1ล้านดวงใจโอ้ยอากาศคือร้อนแท้พี่น้องอากาศร้อนเนี่ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยอากาศร้อนพี่น้องไฟดับสวัสดีค่ะ3ล้านดวงใจไฟบ่มีพี่น้องเลยอันนี้ก็ขึ้นบ่โดนดอกจัก10สิได้พอ20นาทีบ่บุได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาประกาศไฟดับตั้งแต่เช้าแต่8โมงจนฮอดบ่าย3บ่าย4พุ่นล่ะเขาเจ้าค่อยสิเปิดไฟให้เขาเจ้าปรับปรุงไฟฟ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง4ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อไฟดับพี่น้องเอ้ยไฟฟ้าดับไฟดับไฟดับ อากาศร้อนคือหยัง สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องผู้ใดมาเป็นกำลังแรงใจให้ก็ได้ Hello everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ โอ้ ได้ 20 ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ได้ 20 ล้านดวงใจแล้ว โอ้ ได้หลาย ได้หลาย 15 ล้านดวงใจ 20 ล้านดวงใจ